เปิดรับความรู้สึก เปิดรับคลื่นพลังงาน ใช้โอกาสนี้ในการค่อยๆหายใจ แลกเปลี่ยนอารมณ์ตัวเรา ทิ้งเขาออกไป เปิดรับคลื่นพลังงาน คลื่นความดีงามต่างๆภายในจักรวาล รับเขาเข้ามา ในใจเรา เลื่อนมาไว้ตรงลิ้นปี่ ผ่อนคลายลิ้นปี่ กระเพาะ ตับ ม้าม ไต หายใจออกทิ้ง เลื่อนมาไว้ตรงท้องน้อย หายใจเข้าท้อง หายใจออกโอบกอดพลังงาน ซึมซับความดีงามเข้ามาไว้ภายใน สุดท้ายเลื่อนมาไว้ตรงฝีเย็บ หายใจเข้าลึกสักครั้ง หายใจออกทิ้ง ทุกอย่างคืนเข้าไปให้กับโลก หายใจเข้าขยับปลายนิ้วมือ รู้สึกตัว หายใจออกกลืนน้ำลาย เข้าขยำปลายนิ้วมือขยับปลายนิ้วเท้ารู้สึกตัว หายใจออกทิ้ง ยิ้มแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมา หายใจเข้าค่อยๆยืดขาออกไปด้านหน้า หายใจออกขยับก้นซ้ายขวา หมุนควงกระดูกสันหลังเป็นวงกลมกว้างๆห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมุนกลับสามรอบหนึ่ง หายใจ สอง สาม หายใจเข้าวาดแขนเหนือใบหูกระดกเท้า หายใจออกพับตัว เกลี้ยงแล้วหายใจเข้าส่งลมขึ้นอกสะบัดปลายแขน สุดแล้วหายใจออกมือขวาไปหลังมือซ้ายจับหัวเข่าว่าง ตาชำเลืองมองไปที่พื้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้าหมุนตัวกลับขึ้นมาตรงกลางวาดแขน หายใจออกสะบัดไปด้านหลังซ้ายวางขวาจับเข่าเข้ายืดอก ออกทวิสตัวไปตามองชำเลืองลอดไหลไปที่พื้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าหมุนตัวกลับขึ้นมาตรงกลางวาดแขนประสานมือ สุดแล้วหายใจออกพับตัวแฟบท้องช้าๆสุดแล้วจับไว้ที่ข้อเท้าปลายนิ้วโป้งหรือคล้องรอดฝ่าเท้า หายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เข้ายกตัวกลับมาตรงกลาง หายใจออกเลื่อนมือไปข้างหลังชันหัวเข่าขึ้นมา จิกปลายมือปลายเท้าให้มั่นคงหายใจออกเกลี้ยง หายใจเข้าจิกปลายมือดานก้นขึ้นสุดแล้วหมุนหัวไหล่หายใจออกคางใกล้อกค้างไว้หายใจเข้าส่งลมขึ้นอกหมุนหัวไหล่ ออกสอง สาม สี่ ห้าออกหย่อนก้นลง คลายข้อมือยืดขาไปหายใจเข้าวาดแขนประสานมือ หายใจออกครั้งนี้แฟบท้องให้เกลี้ยงดูดท้องเข้าไป ไปให้ไกลกว่าเดิมแล้วหายใจเข้าดึงลมเข้า ออกกลางศอกพับตัว สอง สามเลื้อยตัวไป สี่ ห้า เข้ายกตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง ออกซ้ายซ้อนขวามือวางข้างหน้าดานขึ้นมาเป็น all four จิกปลายเท้ากระดกก้น หายใจออกโก่งหลัง cat pose เข้า cow pose โด่งก้นแอนอก ออก cat เกลี้ยงเข้าเข้า ออก cat เข้า cow ออก cat เข้า cow ออกเกลี้ยงเข้าเข้า ออกเกลี้ยงวอร์มลมหน่อยเข้าเข้า ออกให้เกลี้ยงเข้าลึก ออกสี เข้าลึกออกห้าเข้าเข้า ออกโกงหลังเข้าลึก ออกแปดเข้าออกเกลี้ยงเก้าเข้าลึก หายใจออกชาวโพส ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าม้วนตัวยกตัวกลับมาตรงกลาง all four หายใจออก reset เข้าวาดแขนขวาสูงเหนือใบหู ออกสอดมือขวาไปซ้ายไกลวางไหล่วางหูขวาเข้าวาดแขนซ้ายออกงอศอกหน้ามือแตะต้นขาขวาด้านในแล้วหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าวางมือซ้ายยกตัวกลับมาตรงกลาง ออก reset เข้าเปิดอกซ้ายวาดแขนซ้ายสูง ออกสอดมือซ้ายไปขวาวางไหล่ซ้ายวางหูซ้ายหายใจเข้าเปิดแขนขวา ออกงอศอกหน้ามือแตะต้นขาหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกตัววางมือขวาดันตัวขึ้นมา หายใจออก reset หายใจเข้าเลื่อนเข่าซ้ายมาแตะข้อพับแล้วเลื้อยเข่าขวาไปด้านหลัง pigeon ปีกหัก ถวายอยู่ตรงนี้หายใจเข้าค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมาให้ตัวคล้ายตั้งชันขึ้นมา หายใจออกมือขวาอยู่ในเอื้อมไปข้างหลังจับที่ข้อพับหัวเข่าถวายเลื่อนไปที่น่องหายใจเข้าวาดแขนซ้ายหายใจออกดึงมือซ้ายแตะแค่หูขวาแล้วตาชำเลืองมองข้อเท้า ห้า สี่ สามกดหูขวาไปทางไหล่ขวาตาชำเลืองมองต่ำสอง หนึ่ง หายใจเข้าวาดแขนสองข้างเหนือใบหู หายใจออกพับตัว เข้ายกตัวกลับขึ้นมาถ้าไหววาดแขน หายใจออกมือขวาจับหัวเข่าซ้ายแล้วทวิสไปทางซ้ายตามองชำเลืองลอดไหล่ซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ามือวางข้างหน้าตรงกลาง หายใจออกถอยขาซ้ายสไลด์ไปชาตุรังกา เข้ายืดแขน cobra pose หายใจออกดันก้นสู่ child's pose สาม สอง หนึ่ง เข้ายกตัวกลับมาตรงกลาง all four หายใจออกดานหัวเข่าขวาสไลด์ไปแตะส้นเท้าข้อมือขวาแล้วเลื้อยเข่าซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้าเดินมือสองข้างกลับเข้ามาใกล้หัวเข่าถ้าไหวดันตัวกลับขึ้นมาตั้งฉากค้างไว้หายใจ ห้า สี่ อกเด้งขึ้นมาแต่เก็บคางใกล้อกดันก้านคอด้านหลังกลับไปสาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าเท่าไหววาดแขนไม่ไหวไม่เป็นไรหายใจออกทวิสตัวไปด้านหลังมือซ้ายจับไปที่หัวเข่าข้อพับหน้าแข้งน่องหายใจออกตาชำเลืองมองปลายมือขวายกขึ้นมาแตะหูซ้ายหนึ่ง สองกดหูซ้ายลงไปใกล้หัวไหล่สาม เหมือนเรากำลังง้างคันธนูสี่ ห้า หายใจออกวางมือสองข้างลงด้านหน้าเข้าว่าเฉพาะแขนซ้าย หายใจออกมือซ้ายจับหัวเข่าขวาแล้วทวิสตัวไปทางขวา หายใจ ห้า ตามองลอดไหล่ขวาสี่ สาม สอง หนึ่งหายใจออกเลื่อยตัวมาตรงกลางพับตัวไป สาม สอง หนึ่ง เข้ายกตัวกลับขึ้นมาดันหัวเข่าไปที่ all four หายใจออกสไลด์ตัวลงไปชาตุรังกา เข้ายืดแขนหมุนหัวไหล่ Cobra Pose หายใจออกโด่งก้นขึ้นมาดันไปสู่ Downward Facing Dog หายใจ หนึ่ง สองขยับส้นเท้าซ้ายขวา สามฟีลลมหายใจออกให้เกลี้ยงท้องเลยตอนเข้าเหมือนสูญญากาศนิดสี่ ห้า หายใจเข้าเตะเท้าขวาสูงหายใจออกพับหัวเข่าไปด้านหลังเปิดหัวเข่าขึ้นหายใจสาม สอง หนึ่งเข้าเตะเท้าขวา เก็บลมก้าวขวาซ้ายตาม ออกพับตัว เข้ายกตัววาดแขน ออกสมาธิที กางเท้าซ้ายออกเท่าช่วงหัวไหล่หายใจเข้าขึ้นท้องสบาย หายใจออกกลืนน้ำลายไม่อูใจ เข้าส่งลมเข้าท้องเป็นลมสบาย หายใจออกทิ้งลมลงเบื้องต่ำ เข้าท้อง ออกทิ้งค้อมหลังนิดหน่อย เข้าท้องเหมือนสายน้ำ ออกทิ้งย่อเข่านิดนึง เข้าท้องฟิว ออกยิ้มแล้วทิ้ง เข้าท้อง ออกทิ้งกลืนน้ำลายหายใจเข้าสะบัดตัวขึ้นวาดแขน หายใจออกพับตัว ห้อยหัวสบายหย่อนหัวเข่าได้ ห้า สี่โยกซ้ายโยกขวาสาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ามือจับข้อเท้าหรือปลายนิ้วโป้งแอนอก flat back หายใจออกกลางศอกพับตัวแฟบท้องดานศีรษะไปใกล้วางขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้าบีบก้นยกตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง ออกซ้ายชิดขวาสมาธิดี หายใจเข้าวาดแขน ออกพับตัว เข้าโยงมือยืดออก ออกถอยเฉพาะขวาไกลวางปลายเท้าวางเข่าราบหลังเท้า หายใจเข้าวาดแขนดันไปหลังใบหู หายใจออกมือขวาไปแตะข้อพับแล้วเหมือนเดิมมือซ้ายแตะใบหูตาชำเลืองมองข้อเท้าหนึ่ง สอง สามหย่อนหน้าขาลงสี่ ห้า หายใจออกวางมือซ้ายถอยซ้ายสู่แพลง ออกเข่าอกขา เข้าสไลด์ตัวครับบ้า ออก downward facing dog หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าเตะเท้าขวาสูง เก็บลมก้าวขวาซ้ายตามแล้วออกภาพตัว เข้าบีบก้นยกตัววาดแขน ออกยิ้มแล้วสมาธิที เกลี้ยงแล้วเข้าวาดแขนรู้สึกตัว หายใจออกภาพตัวสบาย เข้าโยงมือยืดอก ออกถอยเฉพาะซ้ายไกลวางปลายเท้าวางเข่าราบหลังเท้าบีบก้นเข้าวาดแขนดันเป็นหลังใบหู หายใจออกมือซ้ายถอยไปวางที่น่องมือขวาแตะไว้ที่ใบหูซ้ายแล้วชำเลืองตามองไปด้านหลังหายใจ ทุกลมหายใจออกถล่มสะโพกยืดหน้าขา สาม วันนี้เป็นการมองเบื้องต่ำซ้ายขวาสี่ ห้า หายใจเข้ามือมาวางข้างหน้าคล่อมหัวเข่า ออกถอยขวาสู่แพลงราบทั้งตัวเข่าอกข้าง เข้าสไลด์ตัวคลอบบาโพสหมุนหัวไหล่ หายใจออกโด่งก้นสู่ดอก หนึ่ง ทิ้ง ผ่อนคลาย สี่ ห้าแล้วไปต่อหายใจเข้าเตะเท้าซ้าย เก็บลมเคลื่อนซ้ายขวาตามหายใจออกทิ้งไป เข้าบีบก้นยกตัววัดแขน หายใจออกลดมือ สลับกลางเท้าซ้ายออกกว้างเท่าช่วงหัวไหล่หายใจเข้าท้อง หายใจออกกลืนน้ำลายไม่อูใจ เข้าส่งลมสบายไปที่ท้อง หายใจออกย่อหัวเข่าเหมือนสายน้ำ หายใจเข้ากำลังร่ายระบำเข้ากับจักรวาล หายใจออกทิ้งเข้าไป เข้าไปที่ท้อง สุดแล้วออกทิ้ง ดี เข้าท้อง ออกยิ้มกลืนน้ำลายรวบซ้ายชิดขวาหายใจเข้าวาดแขน หายใจออกพับตัว เข้าโยงมือยืดอก ออกถอยขวาไกลวางปลายเท้าวางเข่าราบหลังเท้า หายใจเข้าวาดแขนเหนือใบหู หายใจออกวางมือโยงไว้คล่อมหัวเข่าแล้วดานส้นเท้าขวาถอยไปด้านหลังด้านซ้ายถอยไปด้านหลัง หายใจหนึ่งค่อยๆชานส้นปลายเท้าซ้ายขึ้นมาสอง สาม สี่ตามองไปด้านหลังลอดวางขาห้า หายใจเข้าเลื่อนตัวกลับมาด้านหน้า เลื่อนตัวมาด้านหน้า หายใจออกค่อยๆกระดึบขาซ้ายไปข้างหน้า กระดึบไป ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่อยๆหย่อนสะโพกซ้ายขวาไม่ต้องเป็นฟูหนุมานหายใจ ห้า ใครอยาก challenge ดูอย่างครูโบฟูหนุมานได้แค่ไหนเอาแค่นั้นสี่ สาม ฝึกที่จะอยู่กับข้อจำกัดสอง หาความเปิดกว้างในความจำกัดหนึ่ง หายใจเข้าค่อยๆกระดึบตัวกลับมาด้วยความยากลำบาก เปิดเสียงโอดครวญ หายใจออกถอยซ้ายไปด้านหลังสู่อัลโฟ หายใจเข้ายืดอกขึ้นหนึ่งครั้ง หายใจออกกดส้นเท้าลงโด่งก้นสู่ดอก สาม สอง หนึ่ง เข้าเตะเท้าขวาสูง สุดแล้วเก็บลมก้าวขวาซ้ายตาม ออกพับตัว เข้ายกตัววาดแขน ออกยิ้มแล้วลดมือ หายใจเข้าวาดแขน ออกพับตัว เข้าโยงมือยืดอก ออกถอยซ้ายไกลวางปลายเท้าเข่าราบหลังเท้า เข้าบีบก้นวาดแขนหลังใบหู สุดแล้วออกวางมือคล่อมหัวเข่าชันปลายเท้าซ้ายแล้วด้านขาขวายืดไปด้านหลังกระดกเท้าขวาขึ้นมาทุกลมหายใจออกกลางศอกพับตัวศีรษะใกล้หัวเข่า สอง ใช้สติของเราจัดสะโพกให้สแควร์สาม ฟีลไปให้ถึงกระดูกก้านคอสี่ ห้า หายใจเข้าดานตัวกลับมาข้างหน้าเป็นโลลัง หายใจออกค่อยๆกระดึบปลายเท้าขวาเคลื่อนไปข้างหน้าทีละยึบทีละยึบ แล้วค่อยๆสไลด์ไป ทุกลมหายใจออกเราจะค่อยๆลดสะโพกลงไป วันหนึ่งเราจะลงไปเป็นฟูหนุมานได้ อีกแค่สองสามวันเท่านั้นแหละครูว่าสองพี่ไก่บอกไม่ใช่ สาม พี่บอยมาแตกสะโพกหนูตอนกลางคืนทำไมสี่ ห้าข้างนี้นับแปดนะ หก เจ็ดทำไมแปดอะครูครูตึงข้างไหนครูก็ตามใจตัวเองแปด หายใจเข้าค่อยๆดันมือกระดึบปลายเท้าขึ้นมาช้าๆดันขาขวาไปด้านหลัง มาอยู่ all four แล้วหายใจออกเข่าอกข้างหรือเลื้อยตัวลงไป เข้าสไลด์ตัว cobra pose หายใจออกโด่งก้นจิกไปเท้าสู่ dog หนึ่ง สอง ทุกลมหายใจออกพยักหน้าไปใกล้สะดือสาม ออกรับทราบพยักหน้าสี่แฟบท้อง ห้า